สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสานครับ มื้อนี้แกงเห็ดครับพี่น้องครับ แกงเห็ดรวมเนาะครับใส่เห็ดเข็มทองเนาะครับแล้วก็เห็ดเฟืองเนาะครับพี่น้อง ใส่หมากฟักทองนำเนาะครับพี่น้อง เด้อครับแกงเห็ดแซ่บๆกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับมื้อนี้ ครับพี่น้องพู้นนะครับพี่น้อง เป็นจูมเป็นจูมอยู่เนาะไข่เห็ดเฟืองเนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะครับใส่น้ำ ใส่ใบย่านางอยู่บ่ ใส่ใบย่านางพร้อมเนาะครับพี่น้องแกงเห็ดมื้อนี้ ครับหม้อกำลังเดือดเนาะครับใส่น้ำปลาร้านำแล้ว
ไม่รู้พ่อเพิ่งมากินหมู
ใส่ข้าวเบื่อนำเนาะครับพี่น้องข้าวเบื่อก็มีเนาะครับพี่น้อง ต้องใส่ข้าวเบื่อนำเนาะครับแกงเห็ด
เหนียว
เป็นค่อยเหนียวเข้มข้นดีเนาะครับพี่น้อง ครับเห็ดเข็มทองนะครับบ่แม่นเห็ดเก็บมาจากป่าเด้อครับพี่น้องเก็บมาจากซื้อมาจากตลาดเนาะครับ บ่แม่นเห็ด บ่เห็ดลำบากบ่เห็ดบ่แม่นเห็ดถ่านเนาะครับ เห็ดเฟืองเนาะครับกับเห็ดเข็มทองเนาะครับ ต้องคนจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวข้าวเบียร์ติดเนาะครับ ครับพี่น้องแกงเห็ดเนาะครับ ลองแกงกินลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเห็ดเข็มทองกับเห็ดเฟืองเนาะครับ แกงรวมกันเนาะครับพี่น้อง ครับดอก แซ่บบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิใส่ผักเนาะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวก็สิใส่ผักอีตู่เนาะครับใส่ผักชะอมเนาะครับ ครับเดี๋ยวรอผักก่อนเนาะครับพี่น้อง รอใส่ผักก่อนเนาะครับ คนๆเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องอย่ามันติดหม้อเนาะครับข้าวเบื่อมันสิบ่ละลายเนาะครับพี่น้อง แกงเห็ดเนาะครับ แซ่บๆเลยครับพี่น้องมื้อ ครับพี่น้องผักมาแล้วเนาะครับ นี่คือผักชะอมเนาะครับแล้วก็ ชะอมเนาะครับพี่น้อง ผักอีตูเนาะครับ ใบแมงลักครับพี่น้องใบเมี่ยงลัก เดี๋ยวก็สิใส่ลงไปเลยเนาะครับ ก็ให้เห็ดสุกจักหน่อยก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ผักซุมนี้ลงไปเนาะครับ ครับพี่น้องข้าวเบียร์เริ่มละลายแล้วเนาะครับเดี๋ยวจะเอาผักใส่แล้วครับ ผักลงใส่เลยเนาะครับพี่น้อง ผักอีตูเนาะครับพี่น้อง ผักชะอมเนาะครับครับ ใส่ผักลงไปเลย ครับผักหอมๆเนาะครับพี่น้อง แกงเห็ดเฟืองเนาะครับใส่ เห็ดเข็มทองเนาะครับเห็ดรวมเนาะครับ ใส่ผักลงไปโอ้หอมครับพี่น้องหอมหอมผักอีตูกับผักขาเนาะครับ หอมใบแมงลักเนาะครับพี่น้องใบแมงลักแมงลัก ครับพี่น้องใส่ผักลงไปแล้ว อ่า แซ่บๆเนาะครับพี่น้องแกงเห็ดมื้อนี้ครับ แกงเห็ดรวมเนาะครับพี่น้องวันนี้ใส่ผักขาเนาะครับใส่ผักอีตูเนาะครับ แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ด้วยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับ กำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับ เรามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เนาะครับพี่น้อง ทำกับข้าวแบบบ้านๆเฮาเนาะครับ ครับ มีแกงเห็ดก็กินแกงเห็ดเนาะครับมีอ่อมหมูก็กินอ่อมหมูเนาะครับพี่น้อง มีแกงปลาก็กินแกงปลาเนาะครับ แบบสไตล์บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ครับ ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ไปไปครับพี่น้องไปกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเลยครับแกงเห็ดก็สุกแล้วเนาะครับ ครับพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องแกงเห็ดก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ มื้อนี้กินข้าวเจ้าเนาะครับมีบักม่วงสุกอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องช่วงนี้บักม่วงกำลังสุกเนาะครับ ครับแกงเห็ดรวมเนาะครับพี่น้อง ตักมาเต็มถ้วยบักใหญ่เลยเนาะครับพี่น้องกินกับข้าวเจ้าเด้อครับมื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเหนียวเนาะครับ ว่าข้าวเหนียวบ่มีเนาะครับพี่น้องบ่ได้มาเนาะครับ แกงเห็ดกินกับข้าวเจ้าเนาะครับ มีมะม่วงสุกด้วยนะครับ ฝากนำแหน่เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานนำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ